สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับหลังจากนินทาเล่าไปแป๊บเดียวเรากลับขึ้นมาเลยครับ <laughs> เรากลับขึ้นมาแล้วหลังจากเว่าพื้นเราไปครับผมมาเลย
คลิปพึ่งเด้งนะลุงพลเปิดดู สงสัยจะศูนย์นะคะ รีบกลับมาเลย
<laughs> ข่อยเว้าเล่นซื่อเด้อ พ่อใหญ่พ้นเด้อข่อยเว้าเล่นซื่อเด้อ
เมื่อลุงพลมาพี่ชิดถึงกับบอกค่อยเว้า
ลุงกลับมาแล้ว แต่ชิดน่ะนินทาลุงไปแล้วพี่น้อง
เอาแล้ว
ข่อยเว้าเล่นซื่อ
ทำไงทำไงชิด
เว้าเล่นครับผมบ่ได้เว้าอีหลีผมเว้าเล่นมันเป็นคอนเทนต์ลุง
ปที่นี่ถ้าเป็นยาน
แล้วอันนี้นะครับผมก็เมื่อกี้เป็นการพูดเล่นพูดหยอกกันไปเฉยๆนะครับหยอกนิดๆนะครับผมคนขี้ดื้อ <laughs> คนขี้ดื้อครับผมเฝ้ากลับขึ้นมานี่ครับผม
แกมยิบแกมหยอก
ฮะ
โอ้โหใหญ่ละเองมาอยู่เจ๋วนะ
ไปแม่ไปหิวน้ำมันแม่
ไอ้ก้าวไอ้ก้าว
เอารถไปก็ได้ไปแม่
เออแสงใดแสงใดแสงใด
น่าน่ารถนะ
ใส่ขอขอขอตรวจยาก่อนได้บ่
คอยว่าหัวยาอันเก่า
คอยคอยขอตรวจหัวยาบ้างไงได้บ่ เจ้าไปซื้อเอาหรือว่าเจ้าไปหาหมอ เจ้าไปซื้อเอาหรือเจ้าไปหาหมอมา
ยาแค่นี้
ยายาได้ต้องตรวจหัวยาครับ <laughs> ต้องตรวจต้องตรวจหัวยาครับต้องตรวจหัวยา
แต่เมื่อเช้านี้
ใช่ยาโอ้
นี่ห่อใหญ่เนี่ยอันนี้ปลาเต็นซื้อนี่
อ๋อรอพอสตครับผมถูกต้องครับเฮ้ยสำรวจหัวยาแสดงว่าเป็นหาหมออีหลี
ใส่เบิ่ง เออไปหาอีหลีไปหาอีหลี
หาหมอ
<laughs> ว่าในนี้หมอคือจะไม่คือยังมือเศร้า
โอ้นี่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 
โอ้นั่นไงทำแผลมาด้วย
โอ้หมอทำแผลให้เรียบร้อยนะครับผม
แผลให้เรียบร้อย
คนขูดบ่คนขูดบ่
แม่นบ่เหยไป
เออ
โอ้ยขูดแล้ว
ยังไม่ทันแปดนาทีเลย
นา
โคตร
น
โอ้โคตรเจ็บได้เลยค่ะ
พูดเป็นบาดสด
เอาก้าวเป็นหยังวะนี่
อันนั้นนั่น
ไม่ยังเอกเก้า
พระราช
เหยียบลวดบ่อ้าวไปหาหมอไปหาหมอ
พระราชลงหัน
ไปหาหมอไปหาหมอ
พระลานคิดสอง
ไปหาหมอไปหาหมอ โอ้ยไปไม่ได้ตอนนี้หมอพักเที่ยง
เจ้าอยู่ใสเจ้าอยู่ใส
โอ้ยรุ่นที่จม
<laughs>
เจ้ามาเอาแม่
นั่นน่ะนะ
ฮัลโหลเมื่อเช้านี้บอกซื้อแต่ใหม่ซื้อแต่ใหม่ไม่ซื้อ
เออ
ลุงถือยามาอีกแล้ว
เพิ่นไปหาหมออีหลีเพิ่นบ่ได้หนีหมอมา
หาหมอจริงๆครั้งนี้ไม่ได้หนี
เออไปหาหมอ
มื้อเช้าเพิ่นหนีหมอมาลุงเอ้ยพี่เอ้ยเพิ่น
พี่เอง
พี่เน่งลุงว่าซั่นลุงเน่งลุงเน่ง
เออลุงแล้ววะเนี่ย
เออ ลุงเพิ่นหนีหมอมามื้อเช้านี่
หนีหมอมาหาหมอ
เกือบคนขาด
เพิ่นเพิ่นหนีหมอจากโรงพยาบาลวานอนมา
อ๋อ
มานั่งกินข้าวอยู่นี่เออบัดนี้เพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นบอกว่าสิไปหาหมออยู่อนามัย
แล้วก็ไปหาหมออนามัย
อ๋อ
พวกผมก็เลยมาตรวจเบิ่งว่าเพิ่นสิหนีหมออีกบ่ <laughs> เพิ่นไปหาหมออีหลี
อันนี้ได้ยามา
โอ้โอ้
ควาน
เตอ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 
โอ้
มีควานแล้วไปเอา
นะครับผมโอ้
ไปไปไปนั่ง
ควานเลย
ไปนั่งไปนั่ง
เขาเจ้าควันเลย
ใครอยากไปก็ขี่รถไฟฟ้าเด้อบัดนี้
เขาเจ้าควันแผลเลย
อยากไปก็นั่งรถไฟฟ้าแบบนี้นะ
<laughs> ไม่ยังก่อนเมื่อกี้ ไปยังเมื่อกี้
เป็นหยัง
โอ้โอ้ไหลลงพ้น
ลื่นลื่นขาดเลย
<laughs> ฝ่ามาฝ่ามาตรวจหอยาลุงจนเฝ้าอันเกือบขาด
บ้านข่อยเอิ้นพาหำตาย
<laughs> นะครับผมหลังจากที่นินทาหลังจากที่นินทาเพิ่นเพิ่นฝ่ามาเพิ่นไปหาหมออีหลี
ไปแล้วเจ้าก้าวไปแล้วนะ สิไปบอกเพิ่น
เดี๋ยวใจเย็น
คิดว่าท่านได้ลงแล้วอยู่แม่เพิ่นผัดมา
เออ
ดูเด้อ
อืม
เขาบอกหมอบอกให้ยกสูงไว้ก่อนนะ
เฮ้ย
โอ้เออเออโอ้อันนี้คือต้องทำตามหมอสั่ง
โอ้ย ถ่ายดิ
ต้องทำตามหมอสั่งอะหมอบอกให้ยกสูง
ยกรถ
อ้าวผมตะ
เลือดมันจะได้นั่น
เอฟเอฟ
เพิ่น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 บ่ให้ห้อยขาได้ลุง
ซี
อืม
เออ
ลุง
เข้าห้อย
หมอบอก
เอฟ ซีบอก
ขา
ยกสูง
เอาเอาขาไว้สูงสูง
เออ นั่นแหละทำอย่างนั้นแหละ
เอฟซีบอกว่าให้ไปนอนเปยกขาขึ้นสูงสูง
สั่นล่ะ เออ
ต้องเอาเชือกมามัดนะ
นอนเปได้นอนเปได้
ฮะ
นั่นเด้เปไม้ไผ่
แขวนไว้
ได้เชือกพี่อดิศรนะ
ลุงลงเสือกคุณดึงขึ้นดึงคุณ
ซักลอกขึ้น
<laughs>
โอ้ยเสียหมอ
เพิ่นไปหาหมออีหลี
อืม
เนาะ
ทุนำนาเนาะ
ฉีดยากันบาดทะยัก
คอยว่าแล้ว
แม่นแล้วอันลวด
สามเข็ม
ลวดบาด
สามเข็มหก
เพราะมันจะมีปัญหาดิ
สามสามพอมาต่อก็เคยฉีดสาม
เออ
หมอแนะนำว่าถ้าเกิดไม่ฉีดยากันบาดทะยักอ่ะ
อืม
มัน
ถ้าเกิด เขาเรียกลิ้นแข็งปากแข็งขึ้นมาก็
อืม
อืม
เสร็จทุกราย
เสียทุกราย
มันติดเชื้อ
อืม
แม่นบ่ซิด
ติดเชื้อ
มันจะติดเชื้อในกระแสเลือด
แม่นคำข่อยเว้าบ่ซิด
อืมอืม
ติดเชื้อ
แม่นคำข่อยเว้า
เพราะว่าของลุงมันลวดบาด
เจ้าไปฉีดแล้ว
ของ
ลวดบาด
บ่
ของผมมันมดกัด
ลิ้นแข็งปากแข็งเด้อเจ้า
ของผมมันเป็นแผลไอ้แผลคือจังอิหยังล่ะมันมันบ่แม่นลวดบาดไง
อันอันนี้อันนี้หัวแข็งอย่างเดียวอันนี้นะ
มันมันบ่แม่นลวดบาดของผมของลุงมันลวดบาดค่ะบาด
นี่ไงลวดมัดเนี่ยระวัง
ฉีด เออลวด
ไอ้โจ้หั่นแหละ
เพราะมันขึ้นสนิมมันอะไรแล้ว
เออมันขึ้นสนิมอืม
เห็นบ่
คือมันโดน
มันเหมือนจะไม่ร้ายแรงนะแต่มันเนาะ
ไม่หนีมันน่ะของไอ้โจ้น่ะ
มันสกปรก
อืมมันมันโดน
ใช่ไหม
ค่อยไปแช่น้ำปูน
อันนั้นอันนี้น่ะ
แล้วก็ไปโดดแซ่น้ำปูนอยู่ในบ่อหั่นเด้
ที่แพกไง
<laughs> น้ำปูนอยู่ในบ่อ
ค่อยโดดลงไปทำ
บอก
เออ
ว่าวแต่เขาใส่เกือบบูดแน่ใส่
เกียร์
เออ
เกือบบูดแน่
เกือบกับบ่ใส่เพิ่นน่ะ
โอ้ยใส่ไปกระจมเนาะบูดกระได
<laughs> เพิ่นเลยเกือบกับบ่ใส่
โอ้ปูนเบิดเนาะ
เฮ็ดงานบ่ถึก
มันก็หมักเนาะ
ใส่เกือบ
เออ
เอียงก็เขาเอิ้น
มันหมัก
บ่ safety
ก็แช่อยู่นานไง
อืม
อืม
มันก็ทั้งกัดทั้งอะไรแหละเนาะ
แผลมันเปิดมันก็ซึมเข้า
อืม
อืม
ซึมแล้ว
น้ำปูนกัดแผล
แต่ยัง
ขนาดอยู่ในมือเรามันยังกัดเลย
อืม
ยังเป็นขาวๆอ่ะ
ใช่ใช่
ลอกๆอ่ะ
ไปตีนแตกใส่ไปเหยียบปูนอีกเฮา
ติดเด้ <laughs> ให้มัน
ครับ
หายแล้วแหละถึงมือหมอแล้ว
หลอกว่ะ
อาการโอเคละ
หายแล้วแหละ
ฉันยังไม่ตาย
เขาเขารีดหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
บีบบ่บะเนี่ย
เออรีดแล้ว
ขูดแล้วก็บีบ
โอ้
มันได้หนองอยู่
เขาจะเขาเจ้าเปิดแผลแล้วก็บีบออกมาเลย
แมน
ขูดบัดเนี่ย
ควาน
โอ้
ควาน <laughs> บ่โอยติบัดเนี่ย
เจ้าบ่โอยไปบ่
ดูหน้าพี่หนิง
ฉีดยาชาไหมอะ
ไม่ไม่โอยครับ
<laughs> บ่นายนาบิดนาเบี้ยว
เออ แค่พูดก็น่ากลัว
มันไม่กว้างแผลนิดเดียวถ้าแผลกว้างแต่โอ้ย
อืม
มันแพ้ซิวใช่ไหม
ถ้าเป็นพวกโอ้ยพี่เคยเห็นไหมพี่เคยเป็นฝีป่ะ
อ่า
เออแมน
ฝีแล้วก็ตัดเลยนะ
อ๋อ
เอากรรไกรแหย่เข้าไปแล้วตัด
เขาพาเขาพา
เขา
ฝีนะ
ผ่า
เออ
ฝีนะเขาเอาอย่าง
ผ่าแล้วก็แหย่
เออ
นี้เลยลุง
กรรไกรมาตัดเลยดิ
แล้วก็คว้านบัดเนี่ย
มีดน้อยๆเขาน่ะ
แล้วก็คว้าน
อืมมีดน้อยเขาแหกเลย
ค้อนขวาน
คือคือเขาเขาเขา
ขูดผนัง
ผมผมเคยไปผ่าตรงเนี้ยตรงนี้ข้างหูเนี่ยมันเป็นฝี แล้วทีเนี้ยมันมันมีดผ่ามีดผ่าแล้วมันเอาอะไรไม่รู้มาคว้านข้างในอ่ะพี่
อืม
คือคว้านรอบปากแผลแล้ว <laughs>
อืม
นี่ไง
นั่นนั่นนี่
เออ
ดีบอก
เอออันที่พี่
ประสบการณ์
ดีแล้ว
เออ
ฟีเพิ่น
นี่นะ นี่ไง
อันที่พี่ฟีเพิ่นเที่ยวก้อนเนี่ย
อ๋อลุงโชว์ขาขาว
ถ้าทนเจ็บได้เนี่ยค่อยค่อยคว้านให้ก็ได้
ถ้าไม่ควานมันก็ไม่หายไงมันจะไปขึ้นที่ใหม่ฝีอ่ะ
อืม อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นเป็นไปตามต่อมน้ำเหลือง
อ๋อ
มันก็จะเป็นตุ่มใหม่เรื่อย
ถ้าอักเสบตรงไหนมีแผลคันขึ้นมันก็ผุดขึ้นไปตรงนั้นหัวสิวหัวผีอ่ะหัวฝีอ่ะ
อืม
มันต้องตัดเอารากมันออกครับว่า
ๆอืม
มันกว่าดาวหัก
แต่มันก็หายเด้ตัดแล้วก็ไม่ขึ้นอีกอันนี้มุดตรงนี้ทีไปมุดตรงนั้นทีขึ้นขึ้นไปเรื่อยในตัวเราอะ
ฝีหังฝีมีตัวเขาเอิญนะนะผู้เฒ่าเขาเอิญนะ
ฮะ <laughs>
บ่มีบ่บ่แม่นว่าหังมีอีหยังไดหังมีฝี
หางมีฝี
ขี้เกียจหลายวันหน่อย
อืมไปไปนอนบัดนี้
เอา
เพื่อหาย
ไปนอนเมื่อมาเมื่อนอน
เพื่อหาย
บ่ต้องเมื่อนอนดอกนอนอยู่นี่ล่ะ
เออ นอนอยู่แถวนี้แหละเขาจะได้ถ่ายคลิป
ซุข่อยสิมาจอบ
นี่แหละพวกเจ้า จะได้ดูว่าพวกเจ้าทำงานหรือเปล่า
เออ
หืม
บอแล้วครับผม
หมดสิทธิ์นินทาเพิ่นเลยไอ้สิทธิ์เฮา
เบิดซิดบ่ได้นินทาแล้วข่อยบ่
คลิปบ่ทันได้ปล่อยไปอยู่แหม
ถ้าได้ปล่อยคลิปผมว่าแต่นินทาแล้วก็มาแล้ว
ไปมาแล้ว
หมดติดแล้วติดเนาะมื้อนี้น่ะ
หมอบอกให้ขึ้นที่สูงไว้
เอ
อืมเออนั่นล่ะ
หมดติดแต่ว่าไปรอบนี้ได้ฉีดยา
้ยทาเพิ่นพี่น้องเลย
<laughs>
สงสัยที่ถูกใจฉีดได้
อืม โอ้สามเข็ม เขาจะบอกให้ไปซีดอีกว่านี่ลุง
อีกสามเดือนไปฉีด
อีกสามเดือนไปซีดอีกทีนึงอืม
ยามาสามเข็ม
เข็มเดียว
ยายากันบาดทะยัก
เข็มเดียวสามเข็มห่างกัน
สามเดือนครั้งครบสามเดือน
อ๋อ
น่าจะสาม
อ๋อ
ห่างกันสามเดือน
เดือนเข็มนึงอะ
สามเดือนเข็มอ๋อสามครั้ง
เอาขึ้นสูงไว้เพื่อไม่ให้มันบวมบ่ลุง
กินยาตามหมอ
ใช่
หมอสั่งก่อน หมอสั่งว่า
น้ำน้ำเก้า
กินยาสี่วันก็หาย
สี
จ่ริงอ่ะ <laughs> ไปทำแม่เมื่อบ้านทำแม่
วันนะ
นะแม่
ต้องสิได้เฮ็ดตามหมอสั่ง
เมื่อทำไมสี่วันเนาะ
เออ
สี่วันก็หาย
สี่สามวันก็หาย
ที่สามวัน
เออ
ใช่ป่ะใช่ป่ะพูดถูกป่ะ
สี่ห้าวัน
เออสี่ห้าวันก็หาย
เออ หมอสั่งไปเมื่อบ้านบัดนี้
ต่อไปก็ไม่ใช่แผลและที่เหลือง
<laughs>
ฝ้าเหลืองว่ะ
ฝ้าเหลืองอ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมไปบอกเด้อ